สบายดีขอบแม่น้องไอ้สาร่าอีพี่เนอะเตรียมเดินทางอี่แลงวุ้ยถือมาตั้งด่างไม่กินชับเทศมีตังดางพี่เนาะตามเคลือเด้อพี่น้องเด้อตามเคลื่อนน้องนี่น้องแค่ไาน้ำกันผักขิงเห็ดมาแตงเห็ดก็ไปไปออกพี่น้องเอ้า สวัสดีพี่นอ้องตามเคยหลักสามหลักสีตู้มันมือเล็ดนะมือเล็กพี่จ้ัดตามเคยตามเคยพี่น้องมหาหออเดวต้มข้าเปียกเริ่มมาในเริ่อ ต้มกะปิอีตั้งตางใส่น้ำหมบัดต้มไปหานม่หมโอ้ต้มน้ำหม่ซื้อพูแจ่วกะปีต้มน้ำหมแม่ว่าคิงไปหาี่น้พูนหมาสาดเร็อนงเฮ็ดายเฮ็ดดิน เฮ็ดเด้อพี่น้องสวัสดีเด้อพี่น้องกินหนึ่งเฮ็ดน้ำกันเด้อนี่บ่ได้เฮ็ดนมีแต่จะกินเน่ยเ่วางซิงเป็นเฮ็ดกโหดนอนวดประเด็กดับประเด็กับระเด็กต่รูเกินขนมห่นดเพ้หดอื อนอำนมบ้านมาตวาะวันไปเหืน่นหนึ่งเ็ดมีต้มน้ำม้พี่น้องกินแล้วก็สิจุ่มข้าวเปียกกินแล้วก็สิชั่วขี้เรานี่ขี้เราหน้าพี่นี่ตัน่ากินพี่น้องเอ้ย่น้องไอ้หน่าโอโปโอ,อยู่ <c oughs> <c oughs> กินแต่ก็อยากนอนเม็ดนะ kênh hết Ủa anh em hết chậm chèo mm, Cứ bởi lâu nhắn xạo Cứ bởi nhắn khắp thì các cái kênh tổng nó mạnh Thế bằng nó mưa ạ Ừ, nó sẽ đơn thang mà <laughs> <laughs> Hả? mưa ạ Hả? Mưa mưa ạ จะไปเมือไห่หรอนู้นะม่แาเเลยเด้อมนชิเมื่อไหร่นะมาเอาช่วยทำอมื่อโอ้ยยำมาแลกครับมอแลกหรอส้องหวเในเมือง่ายที่เมื่อผมกันนะปนอจะจองทำีวิตหั้งังีิหนาคันอยู่นี้นี่ฮะ น้ไปหาเงิน่านำมันก็ตีกันสิไปเที่ยวกคนล่มีเงินพี่เนาะใหญ่ขิงกระเพียกกระเปียกนอเตีนเลไปไปรงไปอยู่กลางคุอง มันกินเยอะเอ่เอามารนั้อืมอืไปก็้งก็ไม่ห่เนะอืมปะมานี้เนะดมันน้ำดังกระดับบ่าถ้าดูกตานนี่ราอดุวะ้วเอาไปด้งไปขุนโดเอออหัดเอาอะไมาสิ

บายดีพี่น้องกินหนึงเฮดแน่ดาบประแดกกินกับแยเช่น้องใช่เวียดใช่มืออ่เอเวียงกิงน้ำกันน้ำกันเด้อาบประแดกดาบประแดกแดันนเหงเสียงไหนมาเสียงไหนมา ใขึ้นม mm ั hmm. oh, so, ้โอ้โชคโอ้โชคดุไ hmm. ด้อันนี้น mm ่มาคีรุนี่มาคอนี่ดไม่ีพอม่มีแม่พี่เนางเอ้ยนี่นี่แม่้าพูดเก็บไปยงอยู่า่งนี่อาถูแน่ถูไว้ถูไว้เอานมไว้ถูกแม่ พ่อแม่ไปท่าน้ามเพริดนีปอารมณ์หายที่ใหม่นี่ค้าพูดแล้วอีตุนแคปเปรียนี่ไว้ถกแนวไว้เห็นปะแนวอ่ะอ่ะอ่ะโอ้ยเด้อถุแม่ไว้จะให้ขนมนี่ถูกถูกแม่ดิขนมดิเออดิเออดิไข่ไข่ถูก้อนถูก้อนถูุถุถุถูกถูกอีกถูกอีกถูกขอบใจนะจี้อเมร่กบไปนี้ ขอบใจเด้อแม่ขอบใจเด้อแม่พ่อแม่มไปทำงานกรุงเทพพี่น้องขอบใจเด้อแม่ทีมลูกใบนี่จะพูดเลี้ยงให้อะไรอาอจอมาขอบใจปะ่ะขิงขีเหล่าโตพี่น้อง <c oughs> ขีเหล่าเลือกพี่น้องเลือกขีเหล่าเลือกเบ็ดหัวกิตาอะมาแตงหัวกีตาอยู่พี่น้องเลยกินขี้เหล่าโต จะ้า้กินพวกนี้ตุ๊กตาเกี่กอนเห็น่ะอยากติดตังกินนมรขี่ดาวขี่ดาวพกขอ่ะขอมา ินขีดาวเพ็ดเพ็ดเพ็ดกลางใช่เง่ายพูดเขายับเขาได้กินเขาี้ดาวเลิศที่น้องเข้มเลยเข้มไเข้มเยะรับาเผ็ดคืพกพีนี่หลามันนะ ื่นเลยพอดีนี่บอกำอ้นะมีนะระเบืยงว่ากหนึงเอาไว้เอาไว้ชอมเาเให้ <icana> สุดเป็ดนนช่านองเงยผมไปทางเขาหน้าคามไหนก็ยังผมนีเนาะโอยยังหวหนขี่ได้ีนยานมือพี่เนาะ

เป็นมะฮอดนะุ่งฟ้านะคะฟ้าเพื่ือมก็มะฮอดบ้านนพี่น้อยฮอดบ้านฮอดเพื่อนนาดานเดียวฮอดนาหแลนมาคำนพี่น้องแลนมาคำกระหน่ำหมแล้วก็น่าหน่อยก็มีเพื่อน ให้กันเนี่ยเพื่อนปวดเพื่อนนี่ช่วยนะมาเจอเหยนเพิ่นมาไดเมื่อบานน่ะมัมนดังแค่นี้แหลนเจ้าสนิทแล้วพี่น้องอาารไอ้เนาะเหง้คือกันบ่ อะไรก็เหม็นลิปดีก็พี่จบน้องสมิทธ์อะไร่หกจะได้ไปรื้มก็ได้ก็แชร์ก็ติดตามนะ่กเป็นกำลังใจให้น้องไอ้ก็แม่อกไรเด้พองเจอกันคิดนะบ๊ายบายจัิ